โอ้ยไอพวกเด็กปีหนึ่งนี่มันมาช้าจริงๆเลยเว้ยจะถึงพิธีกรรมคัดเลือกเข้าบ้านอยู่แล้วไปไหนกันแน่วะปีนี้เนี่ยมีบ้านใหม่มาสิด้วยบอกเลยนะว่าหลายๆคนไม่อยากเข้าหรอกโชคดีนะฉันเป็นเจ้าของบ้านนี้เป็นอาจารย์ใหม่เหมือนกันบ้านยัยสองซินดอไงล่ะคะทุกคนขา
ฟ้าผ่าเลย
วิได้เวลาคัดตัดแล้วจ้าเด็กๆนี่จะเป็นหมวกที่พิเศษที่ครูเป็นคนทำขึ้นมาใครเหมาะสมจะได้เข้ามาอยู่ในบ้านครูและเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูจะพาไปปราบผีเลยค่ะแถวตรงเพียง ดีมากนะคะใครขยับจะโดนตีนะคะบอกตรงๆนะพร้อมหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวครูจะพาไปทำภารกิจ
พร้อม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 
เฮ้ย
ภารกิจอะไร
ยังไม่ทันอะไรไฟฟ้าก็ดับซะแล้วไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะภารกิจนี้นะคะเป็นภารกิจในการล่าท้าผีเพราะว่าเพื่อนของคุณครูเนี่ยนะคะเขาต้องการหมาไปให้ลูกของเขาแต่ว่าเงินที่เราจะได้ในวันนี้มันค่อนข้างมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะ เราต้องตั้งใจทำงานให้ดีถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปด่านที่ชื่อว่า Abandon House นะจ๊ะเป็นบ้านร้างที่อยู่ในกลางป่าใกล้ๆโรงเรียนฮอกวอตส์เลยนะจ๊ะอุปกรณ์ก็จะมีตามนี้เลยนะจ๊ะมาเอาอุปกรณ์ของแต่ละคนไปเลยจ้าเดี๋ยวคุณครูจะเอาแมลงสาบเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะไปฉายไปด้วยเพราะคุณครูค่อนข้างที่จะกลัวผีนิดนึงแต่ไม่เป็นไรจ้ะอยู่หลังคุณครูไว้หนูรอดปลอดภัยแน่นอนจ้ะอย่าลืมเอาเทอร์โมมิเตอร์ไปด้วยนะจ๊ะ
เอาไปเลยเอาไปแล้วฮะเอาไปแล้วฮะ
เอามาแล้วค่ะ
โอเคมาดูภารกิจของเราในวันนี้ก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะคริสดอเตอรี่นะจ๊ะเป็นคนที่ชอบ response ถ้าเราอยู่ด้วยกันเหมือนกันนะจ๊ะงานนี้หมูละนะจ๊ะ
หมายถึงหุ่นเหรอฮะ
หมายถึงหุ่นใช่ค่ะหุ่นกูเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พลังงานมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะ นักเรียนต้องระวังตัวให้ดีเลยนะจ๊ะ
ว้าย
นี่มันบ้านของ
อุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นฮะ
มาชั้นสองกันจ้ะเด็กๆ
โอเคโอเค
ตามคุณครูมาเลยจ้ะ
ไปที่จานไปฮะ
อย่าไปกลัวนะจ๊ะเปิดไฟซะ ไม่มีอะไรบางอย่างที่บ่งบอกได้เลยว่าจะมีผีอยู่ที่นี่
เอา
ไปดูห้องน้ำกันจ้ะ
<laughs>
แต่บางทีผีเขาอาจจะขี้อายนะจ๊ะ เราลงล่างก่อน เราลงข้างล่างก่อน
โอ้โห นี่อาจารย์ก็เดินเร็วจังเลยว่ามึง
เดี๋ยว
งั้นน่ะ
กูได้ยินขานักเรียน
ว้า
ห้องสายนี้มันเฮ้ย
โอ้โห
นักเรียนนำหน้าคุณครูหน่อยค่ะ นักเรียนนำหน้าคุณครูหน่อยค่ะ
จาน จานทำไมทำอย่างนั้นนะคะจาน
ว้าวนักเรียนค่ะ
อะ
นักเรียนคะ
อะไรฮะจาน
คุณครูว่ามันเริ่มน่ากลัวแล้วล่ะค่ะแต่ว่า อันนี้เป็นการทดสอบนะคะนักเรียนต้องนำหน้าคุณครูค่ะ นักเรียนนำหน้าคุณครูก่อนค่ะ
อาจารย์อะไรยะน่ากลัว
อันนั้นอาจารย์ใหญ่เลยค่ะบอกเลย
ว้าย
กล่าวคำปฏิญาณตนที่เหมาะสมแก่เจ้าบ้านคนนี้นะคะวิกตอเรียวิกตอเรียวิกตอเรียพูดตามคุณครูค่ะ
วิกตอเรียวิกตอเรีย วิกตอเรีย โอเค
มันจะเริ่มไปแปลกโอ๊ย มันแรงสาบนะคะ
何？
ความลับบ้านหลังนี้เยอะเวอร์
Dream
แล้ว
ที่นี่น่าจะเป็น safe zone ของเราทุกคนต้องจำทางให้ได้นะจ๊ะ ตามคุณครูมาเลยจ้ะ อย่าลืมดูอุณหภูมิด้วยนะ อันนี้นะจ๊ะ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นนะ ทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าดูคุ้นๆจังเลยนะจ๊ะ
เหมือนอาจารย์เหรอฮะ
นักเรียนคุณครูว่าเธอจะต้องไปอ่านตัวอักษรนี้3 ครั้ง เริ่มจากคนแรกค่ะ
ไปก่อนเลย
ทำไมถึงไม่ยอมไป่
ไม อีคำแก้วมันมีงูฮะอาจารย์
ไม่อยาก
อีหัวทองไปพูดซะ3 ครั้ง
แม็กนาแม็กนาแม็กนา
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยเธอเป็นคนที่เก่งที่สุดนะ ไปค่ะอีหัวขาว
แม็กหน้าแม็กหน้าแม็กหน้า
มันจะเป็นไปอย่างนั้นได้ยังไงเลยคะถอยออกไป
จารย์โอ้จารย์ไม่ไหวเลย
แมกนาแมกนาแมกนา
อาจารย์
อาจารย์
อะไรเนี่ย
อาจารย์ช็อกไป
โอ๊ยอยู่ไม่ได้แล้วนักเรียนที่นี่มันเฮี้ยนมากเลยอะนักเรียนจ๋า
อาจารย์ลืมของอาจารย์
โอ๊ย
ลืมของอาจารย์โน
อาจารย์ลืมหมดแล้วทำไมบ้านนี้มันยากจังเลยนะทุกคนคะ ฉันไม่เจออะไรเลยอะ
หรือว่าอยู่ข้างล่างหรือเปล่าฮะอาจารย์
เออใช่ใช่ใช่
ใต้ดินอย่างนั้นเหรอ
นั่นสิฮะ
ไป
อาจารย์นำอาจารย์นำสิ
ไป
เธอต้องนำฉันสิฉันเป็นอาจารย์ของเธอนะ ลงไปข้างล่างด้วยตัวของเธอเองสิจ๊ะ
เอ๊ะ
ไปหัวทอง
เออ
ลงไปทั้งคู่นั่นแหละ
ก่อนเหรอ
ลงไป
<chuckles>
ทุกอย่างยังคงนิ่งสงบนะคะ
โอ้โห ลบ 10
อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุณหภูมิหมอ
โอ๊ย
-10
อากาศหนาวเย็นอย่างนั้นเหรอจ๊ะวางเครื่องตรวจจับสัญญาณวิญญาณเลยอะ
เลยโอ
โอเค
เอาอาจารย์คุย
อาจารย์คุย
กับ
กับ
สิ่งลี้ลับใหม่ไหมฮะ
สิ่งลี้ลับหน่อยไหมฮะ
เอามา
นี่
อุ้ย สองโอเค
อุ้ยอุ้ยเก้าอี้ขยับได้
Hello are you here Can you talk with me
อุ้ยอุ้ย fingerprint ฮะอาจารย์
อุ๊ย ดีมากลิซ่าเธอโดนบวกคะแนนละ10โอเค
โอเค
fingerprint ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วเราจะ
แล้วก็ลบ10แกเดี๋ยวเราไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มไหม
ออกตรงนี้เลยเหรอ ไป ไปไปไป
ไปเอาอุปกรณ์เพิ่มก่อนนะจ๊ะนักเรียน
ทิ้งเลย
อุ้ยตกใจ <laughs> ก็ตกใจอาจารย์
อาจารย์วิ่งก่อนแล้วค่ะ <laughs> อาจารย์ออกจากห้องเลยค่ะ
<laughs> มันมี
เอาเหรอ
มีนะมันมี
กางเขนมา กางเขนกับเทียนไหมหรือว่าเกลือ
รูปมา เกลือเกลือ
เกลือโอเค ไปค่ะทุกคน เรารู้แล้วว่าห้องผีอยู่ข้างล่าง แกเราจะระวังเกลือตรงนี้ได้ปะ
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ย อะไรอ่ะ
มันมา
จาน
ว้าวว้าว
จาน
แว่งไปห้องนั้นว้าย
จานมีก็เขียนจานรอด้วย
ว้าว แว่งแว่ง
จาน
โอ้ มันวิ่งมันแล้ว
โอ้ยมันเลิกแล้วมันเลิกแล้ว
อาชิกี้ไปไหนอ่ะ
ฉันอยู่หน้าบ้านแล้ว
โอ้โห
ไปหน้าบ้านเลยเหรอนักเรียน
ตกใจ
ดีนะ
อ่ะก็เลยออกข้างไง
ดีนะมีจานอยู่ด้วย
อย่านะคะฉันคือคุณแม่พิการนะคะ แกสมมติเราต้องวางเราโรยเกลือตรงนี้ไหมตรงนี้เลยไหม
ตรงไหนบอกด้วย
ตรงสามแพร่งไม่ดีกว่าหรอ
ทำแห้งตรงไหนวะ
ตรงทางขึ้นข้างบนอ่ะเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างไงถูกไหม
ตรงไหนอะ
ใช่
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ตรงนี้นะ
เออ
ใช่ใช่
นี่
โอ้โหปิ่มมาก
โอเคทีนี้เราจะต้องลงไป
ยังไม่ได้วางรูปเลย
ไปดิ
ครับ
ไม่อธิการนำฮะ
ตามมหานักเรียนภารกิจของเรายังต้องดำเนินต่อไป
ไปฮะศาสตราจารย์
วางรูปค่ะนักเรียน
นี่แน่
เอาอีเมลมาถือด้วยอ่ะ อุ้ย
Can you draw?
Can you draw? Can you draw something?
Can you draw something? Can you draw?
Can you
อุ้ย มันว่า ดู
draw here?
Draw here.
สี่ วิญญาณร้ายมาก วิญญาณแรงมากค่ะ
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง
ขนลุกแล้วนะคะตอนนี้นักเรียน ขนลุกหรือยังคะ คุณครูไม่ลุกนะคะเพราะคุณครูแว็กเลยค่ะ
ว้าย
อาจารย์
ความลับนางฟ้าสุด
เขาไม่โชว์อาไซเลยแล้วจ้ะ
ต้องร้องเพลงบิทนี่แล้วล่ะฮะ
ต้องร้องเพลงบิทนี่แล้วล่ะฮะ
ๆโอ้
โอ๊ย
โห
โอ๊ย
อะไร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 
มีคนเคาะประตู
โอ๊ย ว้าย เขาเอาจากฝั่งไหน
อุ๊ย ตกใจ
ไปเปิดประตูสินักเรียนไปเปิดประตูให้หน่อย
เปิดประตูไหน
ประตูเนี่ยสีขาวอะนักเรียนมันเคาะอยู่
หัวทอง หัวทองไป หัวทอง
ไปค่ะนักเรียนหัวทอง นักเรียนเข้าไปในห้องนั้นถามว่าจะเอาอะไร
ฉันเข้าไปเหรอ
ผัดกะเพรา
ให้หนูเข้าไปเหรอ จะเอาอะไร
อีมันอยู่บนเครื่องนั้นน่ะ เครื่อง
เกียร์จี้เหรอ
เยจี
โอ้ย
อ๋ออ๋อ
โอเคหวังว่าเราจะปลอดภัย
นะฮะ
ตามมาค่ะ อย่าไปกลัวมัน
กลัว อุ๊ยวาดรูป
วาย
โอเคโอเค
วายขึ้นเรา ขึ้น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  มันวาดรูป
EMF อะไรทิ้งไปเลย ไม่ไหวแล้ว
ไปข้าง นอก
reset reset
ข้างนอกข้างนอก เฮ้ย โอเค ออกมาคุยกันก่อน
ผีจิตรกรฮะ
พี่วาดรูปเก่งเวอร์แวนโกะสุดเลยอะนะ Revenant วาดโอ้ย
เอา
Revenant
วา
ผีวิ่งเร็ว
ย
อ่ะนักเรียนอ่านประวัติ Revenant ให้คุณครูฟังค่ะแบบย่อ
เป็น ผีที่อันตรายมากคาดเดาไม่ได้นะฮะ
ถูกต้อง
แล้วก็ จะล่า ถ้าอยากล่า เฮ้ยเอาแต่ใจจังอ่ะ
เฮ้ย แย่แล้วสินักเรียนเราเจอตัวร้ายเข้าแล้วสิคะ เราจะต้องหาโน้ตที่สูญหายไป เอาหนูที่ตายแล้วใส่ลงไปในต้มหม้อ
โต๊ะ
เอาหนูที่ตายแล้วใส่ลงไปในหม้อต้ม
หม้อหม้อ
แล้วก็เก็บ
โอออฟ
ออฟผีมันไม่ใช่ภารกิจสำหรับเด็กปีหนึ่งแล้วนะคะเนี่ยนี่มันภารกิจสำหรับเด็กปีสี่แล้ววะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่าสติอยู่ที่ประมาณ 50% ฮะ
มาเลยจ้ะนักเรียน ขอพูดอะไร อย่างได้ไหมจ๊ะ
Let's go ฮะ อ๋อ
จริงๆแล้วอะฉันไม่ใช่คุณครูหรอกจ้า
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ฉันเป็นแค่ภารโรงที่รักษาความสะอาดในโรงเรียนฮอกวอตส์แต่ฉันอยากเป็นคุณครูเพราะ
แต่ฉันน่ะเป็นประธานบริษัท
อ่ะจบ
ฉันก็หกทุกคนว่าฉันเป็นคุณครูเพราะว่าฉันอยากมีหน้ามีตาในสังคมไงจ้ะความสามารถในการไล่ผีฉันก็พอของแกนั่นแหละวิ
ใหญ่
อุ้ย
เจอแล้ว
อุ้ย
Ghost Orb Ghost Orb เก็บไหม
ว้าวกดอะไรอะ
กด E ไหม
เฮ้ย
ว้า
เอียนหนึ่งสเก็ตไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปหาลอดโน้ตกัน
ไปไปไป
กับหนูหาหนูซากหนูที่ตายด้วยเร็ว
โอ้เจอแล้วเจอแล้ว
เจอซากหนูเจอซากหนู
ๆดีมาก
ต้องหา หาหม้อหาหม้อ
ไม่หม้ออยู่
เก็บ orb เก็บ orb ครบยัง
เก็บแล้วครบแล้ว
แต่มันยังมีลอยๆอยู่เลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
โอเคเก็บแล้ว
ว้าย
เก็บแล้วเก็บแล้ว
อยู่ไหนกันนะ
ฉันอยู่ในห้องวิกตอเรียเด้อ
มีหม้อไหม
ไม่มีว่ะ
ไม่มี แสดงว่าอยู่ห้องนั้นหรือเปล่าอีกห้องหนึ่งหรือเปล่า
มีหนูกี่อันอะ
เจอแล้วหนึ่ง
เจออีกหนึ่ง
มีหม้อไหมมานี
หม้ออยู่ข้างล่างแน่
อุ๊ย
แต่เป็นหนึ่งแล้วนะ
อ่ะหนูใส่ลงไปเลยลูก ดีมากเลยจ้ะ
สอง
ห้องนี้มีหนูอีกไหมอะ หาหนูไม่เจอเลยเว้ย อย่าเลยกระดานอะเรารู้หมดแล้ว
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้อะไรบ้าเวฟ
อุ๊ย
อุ้ยอะไรอะอาจารย์ ใครมันหายใจรดต้นคอ
ไม่รู้สิคะ ว้ายว้ายว้าย
จาน จานอยู่กับเราก่อนจาน
เข้าไปในวงเข้าไปในวงเข้าไปในวง อยู่ในวงหรือยัง
อยู่ในวง
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เลิกล่ายัง
โอเคหาหนูต่อ
โอเคเลิกล่าแล้วนี่ไงหนูนี่ไงหนู
โอเคเหลือกี่อันน่ะ
มีสามตัวปะ
ใช่ใช่ทีนี้ก็หาล็
ไป
หม้ออยู่ไหนนะ
อตโน้ต หม้ออยู่ ห้อง
อ๋อห้องตัดไม้
ห้อง
หาโน้ต
ห้อง
ที่หายไปก่อนทุกคน
ใช่ใช่ใช่ โอ้
ใส่หนูไปแล้วสามตัว
เสียงอะไรวะ มีใครเจอโน้ตหรือยัง
<laughs> ยังเลยฮะ
เป็นไปได้ว่าจะอยู่ข้างล่างนั่น
เออ หรือข้างบน
เอออยู่ข้างบนหรือเปล่า
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ย
ไม่อีกแล้ว
อุ้ย เออ
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
อุ้ย
ไม่อีกแล้ว
อุ้ย เออ
ดุเหลือเกิน
ผีบ้าอะไรวะ ว้าวอยู่ในเกลือไว้
ช่วยด้ว
ฉันอยู่ข้าง
ย
อยู่ในเกลือไว้
ฉันอยู่ข้างนอกช่วยด้วย
อยู่ข้างนอกเลยจะลองช่วยด้วยอีกนะ
ไม่
เข้ามาในเกลือเข้ามาในเกลือ
อยู่ในห้ องวิกตอเรีย
อ๋อไกลมาก
ใช่ฉันไปไม่ได้
โอ้ยได้ละผ่านละรอดละรีบหาโน้ตให้เจอ
รอโน้ตรอโน้ต
หาโน้ตให้เจอ
ชิคกี้หาเร็ว ห้องหม้อต้มไม่มีอ่ะ
ห้องวิกตอเรียไม่มีแสดงว่า อาจจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
อาจจะข้างล่างอะ คุณแม่
<chuckles>
อุ๊ย
อุ๊ย
หยุดหายใจหอบเหนื่อย
ขอร้องเลย
ไปบ้าข้างล่าง
ไปฮะคุณแม่อธิการ
ว้าว ทำไมไม่บอกเกลือ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยวงหมดวงหมด
หมดหมด
ว้าว
หมดหมด
ว้าว โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันได้อยู่
ใจพรม <chuckles>
ชิกกี้ต้องกินยาแล้วแหละเพราะว่าชิกกี้เอาของมาเยอะสุดอะเอากินยาเลย
อ่ะเอาโอเคโอเค
กินยาเลย
ซัดเข้าไป
รึบ อึก
เรียบร้อย
โอเค
ไม่เห็นเพิ่มเลย อ๋อเพิ่มแล้ว
เนี่ยเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
งั้นชิกกี้ต้องลงไปคนเดียวข้างล่างอ่ะ
ว้า
ว้าย
มีใครมาเป็นเพื่อน
คือชิกกี้เป็นคนเดียวที่ตายไม่ได้เพราะว่าของเยอะ
เยอะมากเราน่าจะเอามาบ้างเนาะพวกไม้กางเขนอะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าอย่างนี้เราต้องสู้อย่างเดียวเลยนะ
นั่นแหละสิ
ไม่
เอาเป็นว่าชิกกี้รีบลงไปข้างล่างเดี๋ยวฉันจะรออยู่ที่ห้องวิกตอเรียไปเลยชิกกี้
ไป
อ่ะอ่ะ <laughs>
ไม่ไอสองต้องรออยู่ตรงเนี่ยสามแท่งตรงเนี้ยแล้วเอาไม้กางเขนนะคอยดัก
ไม่มีไม้กางเขนใช้ไปแล้ว
ไม่ไม่
ใช้ไปแล้วด้วยเหรอ
มันใช้ไปแล้วมันแรงมากผีตัวนี้มันแรงจริง
ใส่มาก่อนใส่มาก่อน
ไปหารอโดนให้เจอก่อน
เออต้องขับไล่อะเราต้องขับไล่ให้ได้เราอยากได้หมา
ไปเอารอโดนเร็วๆชิกกี้ลงไปอย่างไวๆเลยเร็วรีบๆไวๆเลยชิกกี้ ยิ่งอยู่ยิ่งนะยิ่งอยู่นานมันจะยิ่งนี่ชิกกี้
โอเค ได้ได้ได้
ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ยไปไป
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ว้ายอ่านให้หมดอ่านให้จบ
อ่ะจบแล้วจบแล้ว
ชิกกี้มามา
ไปแล้ว
ไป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 
มา มันต้องหาอะไรนะมาใส่แท่นข้างล่างอ่ะ
นิ้ว
นิ้วนิ้ว
สุคุนะเหรอ
ใช่ใช่
เจอหนึ่ง
ชิกกี้ไปข้างบนให้หน่อย
เจอสอง หยิบหน่อยใครหยิบได้ตรงนี้ตรงนี้
ไหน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 มา
นี่ตรงนี้
สุคุนะได้นิ้วมาแล้วเว้ย
สุคุนะ
เอานิ้วไปใส่พิธีกรรมข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่
เจอสาม
เจอสามแล้วเหรอมีกี่นิ้ว
เจอสองแล้วตอนนี้ฉันมีสองแล้ว
มีห้า
ฉันมีหนึ่ง
เป็นสาม
มีห้ามีห้า
อ๋อ
อุ้ยอุ้ย
ได้อีกสองแล้วเหรอ ไป
หลอนหลอน
เร็ว
ไม่มีไม่มีข้างบนไม่มีเลยข้างบนไม่มี
ไม่แล้วแกเจอห้าคืออะไรอ่ะ
ต้องต้องเจอห้าอัน
อยู่ฉันว่าอยู่ข้างล่างอีกว้าว
อุ้ย มาวิกตอเรียเร็วสองสอง คุณแม่อธิการคุณแม่ Challenge เกิน
โอ้ย
สุด
ไป
ไม่มีอ่ะ
เรามีแค่สามตอนนี้เรามีแค่สามโอ้ตกกระจายชิกกี้ ตกกระจายชิกกี้
รอดอยู่ปะ
เราอยู่
เราเจอเท่าไหร่เจอแค่สามเหรอ
สามตอนนี้มีสาม
ใช่ใช่
ข้างบนแน่ใจนะไม่มี
ข้างบนหาแล้วไม่มี
ว้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดู
นั่นปิดซะแล้ว ไม่ออกมันจะปิดปะ
ใช่ใช่ แต่ถ้าออกก็ไปเจอเขาคนนั้น
ยังไงเราก็ต้องไป เอางี้
ใช่
ทางเดียวที่เราจะรอดก็คือวิ่งลงไปวางนิ้วให้เร็วที่สุดแล้ววิ่งขึ้นมาส่วนชิกกี้จะเป็นคนที่จะเอานิ้วไปใส่อันนั้น ไป
ใช่
มันมี5 นิ้วเลยเหรอ
ใช่ถ้าจะไม่ผิดมันห้านะ
เรามีสามเอง ไปดูห้องตัดไม้ยังอ่ะ
ยัง
เจออีกหนึ่งอ่ะ
เอามาหยิบได้หยิบได้ สี่ละ
อีกอันนึงอีกอัน
ข้างล่างหนึ่งชัวร์
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แล้วก็ หน้าบ้านมีใครดูยัง ไม่ใครปิดเปิดไฟ
ยัง ฉันเอง
ตกใจ
เราเจอหนึ่งอันตรงทางเดินหนึ่งอันตรงห้องไม้
อือหือ ใช่
หนึ่งอันตรงห้องทีวีหน้าบ้านน่ะเจอเหมือนกัน
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งตรง
เจอหนึ่งอันที่
ห้องแมกนา
แมกนา ตอนนี้เรามีสอง
ข้างบนไม่มี
เราครบแล้วนี่
ข้างบน
นี่ไง
เรามีคนละสอง
นี่ไงสอง
มีสี่อันเองเหรอ
ชิกกี้ไม่เจอเหรอ
ใช่มันขาดอีกอันนึงไม่เจอเลยข้างบนหรือว่าอยากไปเช็คข้างบนอีกรอบกันไหม
ก็ได้
ไม่รู้ว่ะแต่ฉันเอา เฮ้ยถ้ามันอยู่ข้างล่างว่ะอันหนึ่งอ่ะ
หรือจริงๆมันมีแค่สี่อัน
ห้า
มีห้าใช่
ไปข้างบนไหมอะ
อ่ะ
เราต้องมาจูตรงเนี้ย
ใช่ใช่
จื๊บจื๊บจื๊บ <clears throat>
ไม่มี ลงล่าง
ห้องน้ำอะ อุ้ยอุ้ยมันมาอีกแล้ว ปิดประตูดิ
ไปเร็วต่อต่อเร็วต่อเร็ว
มันเมื่อกี้มันมีเสียงร้องอยู่อะ
มาเร็วมาเร็วเดี๋ยวมันจะไม่ทันแล้วเนี่ย
น่าจะข้างล่าง น่าจะข้างล่าง จะข้างล่าง
ปิดประตูแล้วปิดประตู ปิดประตู
ปิดไฟฉาย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
จึบจึบจึบ ไป
ไปไปไปน่าจะข้างล่างแล้วแหละถ้าเงี้ย
แต่มันเฮี้ยนมากเลยนะ
ดุดุสุดๆไปไป
แม่ที่การนำเลยฮะเอานิ้วไปใส่เลยวิ่งลงไปเอานิ้วใส่เลย
เครียดมาก มีอีกนิ้วปะ
ไม่มี ไม่มีข้างล่างนี่ไม่เห็นมีเลย
เอาแล้ว
เอา yaisong ทำไมใส่แค่3 นิ้วอ่ะฉันใส่ไป2แล้ว yaisong หายไปไหนนิ้วนึง
ว้าย
เฮ้ยวิ่ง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 4 คูณ 100 5 คูณ 8 6 คูณ 10
ไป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  อุ้ยตกใจ
ไม่กลับหลัง
ไม่ดูไม่ดูไม่หันี
ไม่ได้ ด
ไม่หันไม่ดู
คุณแม่ที่การไม่รอดหรอ
ปัดออกแล้วออกแล้ว
อ๋อโอเคแสดงว่า
จุก จุกอยู่เมื่อกี้กูจุก ไม่โอเค
เรื่องขาดอีกนิ้วนึง
โอ้พระเจ้านี่มันภารกิจบ้าอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล แฮร์รี่มาช่วยป้าหน่อยสิลูก
เออ
แฮร์รี่ไม่ว่าง ทำขนมปังอยู่ จะกินเหรอจ๊ะ
สัมภาษณ์อยู่
โอ้ ยแฮร์รี่ แฮร์รี่จัดสายชาร์จ ภารกิจอารมณ์เหลวเหรอ มันเหลืออีกนิ้วนึงเองนะ
ไม่ ใช่นั่นน่ะ
มี
สู้
สิ
ที่ไหนที่เรายังไม่ได้หาบ้างวะ
นะ ไม่มี
มันหมดแล้วอะ
โอ้ อุ้ย
อุ้ย
ล่าล่าล่า
กูมองขวา
มาไหมมายัง
กูมองขวา ว้ายมาขวาไปไหน
เฮ้ยไปซ้ายวนซ้ายวนซ้าย
มาได้นะ มา
ยังมาอยู่ยังมาอยู่ วิ่งไปอิตาเลียแล้ว
มาที่นี่ มันไปหาแก
ตามเหรอตามเหรอ <chuckles>
โอ
มึงกูจะดิวแล้วกูจะดิวแล้วกูจะดิวแล้ว
้ย
โอเคโอเคโอเคครบครบอยู่ตรงไหน
อุ้ยอุ้ย ไป
ไปแล้วกูจะดิวแล้วอยู่หน้าบ้านกูไปแล้ว
อยู่ตรงไหน
ไปใส่เลยคุณ
กลับไป กลับไป
ป้า
แบบเดียวแบบเดียว แบบเดียว
สำเร็จไหม คุณป้าธิการ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เรียบร้อยจ้า
เราทำได้เหรอ
ทำได้เรียบร้อยแล้วจ้า
เย้
เย้
โอ้พระเจ้านึกว่าจะมีรอซะแล้ว
คิดว่าแกเฮี้ยนนักเหรอฮะ
คิดว่าแกคิดแล้วเหรอ้ย่อย่อย่
เย
ย่อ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 
อย่อย่อย่อเรียบร้อยค่ะภารกิจ Exorcist ทำสำเร็จแล้ว เย้ไป
เย
กลับรถ้กันค่ะทุกคนค่ะ เริ่มเหรอ เรียบร้อยจ้าถูกต้องสมบูรณ์ค่ะได้กันมา
ว้า ว
1,600 บาทจ้า อย่าบอกนะว่าเงินมาแล้วเราก็จะได้มาแล้วมาเลยค่ะมาน้อย
มาพันลงไป
เริ่ม ไหนอะ
อ๋อ
ไหนอะ
ว้าย เฮ้ยรูปไปด้วย
นะ
รูปนี้ น่ารักมาก อุ๊ยอะไรอะหมาน้อยนะจ๊ะ น่ารักมากเหมือนหมาเหมือนน้องจะลอยเหมือนเป็นหมาซุปเปอร์ฮีโร่อุ๊ยเกลียดอุ๊ยเหม็นกีวออุ๊ยเหม็น
นะ
อุ้ยอุ้ย
กีอุ๊ย ว้ายน้องแบบเหม็นกีวออย่าทำแบบนี้นะคะน้องบอกว่าน้องไม่ไหวแล้ว และแล้วพวกเจ้าทั้งสองคนก็ได้จบการศึกษาภารกิจแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะขอมอบหมวกนี้ให้พวกเจ้าได้เอาไปใช้ตลอดการศึกษาค่ะเริ่มเลย
แกไม่เอา
ศาสตราจารย์อยู่ไหนอีพันลงเอาศาสตราจารย์มา
แกปล่อยแกของฉันไปที่นะแก
พวกแกไม่เอาหมวกฉันเหรอ
ไว้
กูไปพันลงไปไกลๆเลย
โอเคค่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะภารกิจล่าท้าผีในโรงเรียนแม่มดก็จบไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกัน EP หน้าจ้า